นี่บักม่วงซีหรือบักม่วงป่าครับ <laughs> เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง บายพี่น้องพูน พูนบักม่วงซีครับ เขาบ่กินนะครับ เบิ่งติ โอ้ยแต่ว่าหน่วยดิบนี่อร่อยมากนะครับ ใช้ดอง ดองนี่แซ่บครับไอ้ที่เขาลงโซเชียล หลายๆนั่นแหละอันที่หน่วยมันแบบเอ่อที่ดอกเพิ่นเต็มต้นนั่นแหละครับ นี่แหละครับ นี่ผล หลังจากนั้นมันสุกโลนลงมาบ่มีไผกิน <laughs> บักม่วงซีเนาะ โอ้ย นี่ โอ้มันสุดยอดของบักม่วงซีเอ้ามีขี้ควายด้วย โอ้ พูด ถ้าเบิ่ง พี่น้องครับเบิ่งได้ครับมะม่วงซีหรือบักม่วงป่านะครับ <laughs> เอ้ต้นมัน โอ้ สุดยอด